ไม่ใช่ ไม่ใช่ โชว์แม่งเลย อาปากาโซเค ดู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  เลมอนตาเลมอนดำ อุ้ยโดนสอยร่วงไปหมดเลยอะ อุ้ยกูเตะ โอ้ยไม่มีคนให้ดูเลยอะไปฝึกดีกว่า ช่วยกันตัดต่อกันมา มิก มึงพูดหน่อยดิ
ใช่ กูเข้าไปปิดเสียงของอันนี้เอา
เออ ปิดเสียงได้แล้วก็ปรับเป็นเสียงเพลงได้
Come on me with me อีหน้าหี
ช่วยกันตัดต่อมึงตัดต่อ
ได้
แบบตัดต่อแบบคำพูดอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหโดนตบ ไอ้น้องกาก
จะบอกให้กูทำเสียง AI ใน Roblox เป็น ให้กูช่วยสอนทำไหม
นะทำไง เดี๋ยวกูบอกกูแชะ ดูตึบอะนะ เออ ดูตึบอะ ฮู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 
พอยัง
แชะ
พอยัง
พอ